สวัสดีวันที่ 19 สิงหาคม 2564 ครับ สมาชิกเพจ The Search เทรดทองทุกๆท่าน เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเมื่อวานนี้ที่ผ่านมาครับ ราคาทองสวิงไปสวิงมาอยู่ในกรอบการเคลื่อนตัว sideway ตอนนี้แนวต้านก็อยู่ที่ 1,795 เหรียญซึ่งเป็น high ที่ยังไม่สามารถจะเบรกขึ้นไปได้นะครับ หลังจากทดสอบอยู่หลายครั้ง ก็เป็นขาของการลงมาทดสอบด้านล่างบ้าง ตอนนี้แนวรับกำลังถูกทดสอบอยู่ครับ แนวรับที่ 1,770 เหรียญ 1,765 เหรียญ ตอนนี้แนวรับ 2 แนวนี้กำลังถูกทดสอบอยู่ครับ ซึ่งก็ต้องมาลุ้นกันว่าแนวรับนี้จะเอาอยู่ไหม ถ้าเอาอยู่ราคาก็จะสวิงไปสวิงมาอยู่ระหว่างแนวรับกับแนวต้านตัวนี้ครับ นั่นก็คือ 1,765 เหรียญซึ่งเป็นแนวรับกับแนวต้านที่ 1,795 เหรียญครับ ณ เวลานี้ราคาทองคำเคลื่อนตัว sideway อยู่ 30 เหรียญ ก็เป็นการให้ทุกท่านได้สนุกสนานเพลิดเพลินกับการเทรดเล่นรอบทำกำไรสั้นๆ กับราคาทองคำในเวลานี้นะ ขอให้ทุกท่านพยายามดูพอร์ตการลงทุนให้ดีนะครับ อย่าเทรดเล่นรอบจนเพลินเกินไป เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนราคาจะรอปัจจัยข่าวใหม่ที่จะเข้ามาในตลาด ปัจจัยข่าวนั้นจะเป็นอะไรยังไม่มีใครทราบได้ และจะทำให้ราคาทองคำเคลื่อนตัว break out ออกจากกรอบการ sideway 30 เหรียญนี้ได้เมื่อไหร่ ก็ยังไม่มีใครรู้ ดังนั้นการเทรดเล่นรอบในช่วงเวลานี้ จึงต้องระมัดระวังโดยการตั้ง stop loss ไว้ที่กรอบการลงทุนนะครับ stop loss ด้านบนก็อยู่ที่ 1,795 เหรียญ ถ้าทะลุขึ้นไปได้ก็ต้อง stop loss ส่วนด้านล่างก็จะอยู่ที่ 1,765 เหรียญ หากทะลุลงไปได้ ก็จะต้อง stop loss นะครับสำหรับคนที่ผิดฝั่ง ในช่วงนี้จึงเป็นการเทรดทำกำไรรอบสั้นๆของนักลงทุนระยะสั้นนะครับ Day Trade ก็สนุกสนานกันไป อย่าลืมครับ Stop Loss ครับพกไปด้วยครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ